ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีแล้วกะน้องหยังบ่ฮู้พี่น้อง
น้องปอยจ้า สวัสดีค่ะ
นั่นพี่ เอ้า คือจำมีกระไตสิไปหนีบหำไผ
หนีบหำ FC นะ
หนีบหำ FC นั่นล่ะน้องปอยพี่น้องผม อ่ะ เอาคำตอบ น้องปอยโสดบ่ครับ FC ถามมา ครับ บ่อยากโสดแล้วเนาะจ้า
โสดจังใด
โอ้ เอา โอเค ได้ยินพร้อมกันแล้วนะพี่น้องเนาะ โสด สิเฮ็ดอีหยังกินล่ะ
ตำกุ้งสดสายบัวจ้า
ตำกุ้งสดสายบัวพี่น้องผม บัวปลูกเองสะบ่น้องปอย
ปลูกเองจ้า สาอยู่หลังเฮือน
สวยบ่พอ มีสาหลังเฮือนอีก มีบัวอีก
เป็นตาเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นตาเชื่อ โอ้ อันหัวเอานี่บ่ถิ่ม
บ่จ้า หัว
เฮาทอดได้แม่นบ่น้องปอย
ใช่แล้วค่ะ
ใส่เบิ่งวิธีผ่ากุ้งน้องปอยดู อันเขาเอิ้นอีหยังมันอันแหล่ๆนี่
ขี้มันนะจ้าพี่น้อง
ขี้กินบ่ได้ ต้องล้างให้สะอาดแม่นบ่ครับ
แม่น
น้องปอยมักงานลุยๆแนวนี้บ่ เห็นจังซี่ เห็นบ่คลิปก่อนๆหน้านี้พี่น้อง
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ไปดำนาแล้วพี่น้อง เรา
โอ้ย อย่าว่าดำทางนาค่ำก็ดำ ไปดำนาค่ำก่อนบ่ได้เหรอ
ได้
ไปดำนาค่ำก่อนซะ มื้ออื่น มื้อฮื้อโลกา
ถ้าเป็นแฟนคลับน้องปอยอีหลีนี่ ต้องมาซอยน้องปอยดำนาเด้
อ้าว เอาละพี่น้อง บาดอยู่ซื่อๆก็สิได้มาดำนาซอยคนสวยแล้ว
มัดละหอมเหรอ
มัดละหอม
มัดละหอม
เกียมสิบ่มุนติ มัดละหอมว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้องปอยปอกกุ้งชัดๆกันนะ น้องปอยฮู้จักขี้กุ้งอยู่ซั่นบ่เด่น
จักแล้วนะพี่น้อง
หลังจากปอกแล้วแม่นบ่น้องปอย มันสิมายุ่งสี
อันนี้คือแช่โซดาด้วย
โอ้ อันนี้ใส่โซดาเด้พี่น้องนี่
แช่น้ำโซดาพี่น้อง
อ๋อ แช่น้ำโซดา อันนี้ก็แช่โซดา
แม่น
อันนี้เป็นปูพี่น้องผม เป็นปู อันนี้เป็นปูแจ๋วเลย แสดงว่ามื้อนี้มีซีฟู้ด มีกุ้งกับปูสองอย่างบ่
หอยนางรมก็มี
อ๋อ หอยก็มี หน่วยใหญ่บ่ล่ะ
ใหญ่
หอย
เบิ่ง หอย น้องปอยโลด
หอย
หน้าใหญ่บ่ซั่น หอยก็สิใหญ่ส่ำนั่นล่ะ
โอ้ย ข่อยฟังบ่ได้ ข่อยฟังบ่ได้พี่น้อง โอ้ย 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 ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม ปากข้อเลาะลายครับพี่น้องเอ้ย คนอีหยังมาเป็นจังซี่ ก็แค่บอกว่ามันใหญ่ล่ะกะแล้ว หอยนั่นน่ะ
ใหญ่บ่ซั่นน่ะ หอยนั่นน่ะ ก็เบิ่งปอยติล่ะ
เออ ก็สิต้องมาเบิ่งปอยจังสิฮู้ว่าหอยใหญ่ส่ำบ่พี่น้อง เอาจังซี่
หน้าบ่ใหญ่ส่ำใดก็หอยใหญ่ส่ำนั้นเอา
เอานี่ เบิ่งหอยซั่น อ่ะ เบิ่งหอยซะก่อน ใหญ่บ่ใหญ่ บู๊ย มีแต่ตัวใหญ่ๆ เป่งๆ พี่น้องผม ก็ย้อนน้องปอยบอกว่าหอยใหญ่เด้อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย น้องปอยเว้าให้บ่าวมีขนคิงลุกหยาบโลด เดี๋ยวสิซีมอยู่พี่น้อง
หอยยโสมีแต่ตัวใหญ่
หอยยโสมีแต่ตัวใหญ่ๆ สองแง่สองงามอยู่บ่น้องปอยเดี๋ยวนี้
ฉายาปอยหอยใหญ่
ใช่ครับ <laughs> บ่เว้าบ่ได้บ่เย็นนี่
อ๋อก็มันใหญ่อ่ะสิ
ใช่อยากปล่อยหอยใหญ่พี่น้องมากินหอยน้องปอยซื้อมาหอยใหญ่ๆเดี๋ยวจัดไปน้องปอยเหลือแต่สายบัวบ่
แม่น
เหลือแต่สายบัว
เดี๋ยวต้องลงไปงมเอาสายบัวไปถอนเอาสายบัวอยู่สาหลังบ้าน
มา ถอนเอาสายบัวอยู่สาหลังบ้านเอาซิมหอยน้องปอยก่อนพี่น้องผมตัวบักใหญ่ ฟินปอย ฟินเลย
หวานบ่หวานติผักเกษตรอยู่ไสเอาผักเกษตรกลับนำ
เอาน้องเปรี้ยว น้องสามปอเฮาน้องเปรี้ยวเอาใส่แล้วนี่เด้อ บ่ได้เบียร์ได้บักสองสาวจะขวดมาสิเป็นตาอยู่
โอ้ยก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
เอาแซ่ไว้ให้เอามือโคเลเอาเลยล่ะ เดี๋ยวสิผ้าให้น้องปอยซิให้เบิ่งอย่าคำแหน่ก่อนตำก็ได้อย่าวางซะทีซิมหอยซิมหอยแหน่
พริกกินหยัง บอกพริกเฮาอยู่ไส
เดี๋ยวน้องปอยสิซิมหอยให้พี่น้องโอ้ยเดี๋ยวตัวใดก็ใหญ่เบิดนั่นล่ะน้องปอย บู ครับกินก็กินโพด สะดิดสะดิ่งความ พี่น้องผม เป็นยังไงครับความรู้สึกการกินหอยครั้งนี้
กินแล้วมันลงไปเบิดเลยพี่น้องมันแบบว่า ร่างกายมันกระปรี้กระเปร่า
ร่างกายมันกระปีกระเป๋า ข่อยเศร้าท่ายเจ้าดอกน้องปอย เจ้าล่าหมกไปเรื่อยวะบ่ไหว
มาชิวชิวชิว
ชิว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 
ไปไกล
ไปแล้ว น้องเปรี้ยวเฮาสู่น้องปอยบ่ได้เฮ็ดอีหยังนี่ปุ๊บปั๊บวับเดียวโลดน้องปอยเฮาน่ะ
ๆนั่งเปี่ยวนั่งมาเห็นอีหยังเลยลูก
เอาละตามผู้ใดมีเฮียอยู่นี่ล่ะเนี่ย
โอ้ยบ่ได้มันสิแสบได้บ่พี่
แสบใบบักพริก ตำอีหยังครับ
พี่ตำให้แน่ตำบักพริกแน่มันหยาบ
โอเคเดี๋ยวตำให้ครับ
แป๊บเดียว
มาตำลงนี่แหละ บ่ต้องเอาซ้อนมา
หยาบก็หยาบโพดบักพริกบ้ามีนะพี่น้อง มันเป็นเทิงหยาบเทิงเหี่ยวเทิงเฒ่าคือบ้ามีบ่พี่น้อง
โอ้บ่ได้ดีปล่อยนี่คันบ่เอาซ้ำเลยซ้ำหนึ่ง
อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย
โอ้ยพี่น้องผม หลังจากที่เฮาได้เสียโซดาไปแล้วเนาะน้องปอยเนาะ
ขาวบ่
เนื้อกุ้งขาวอาฝาพี่น้องเอ้ย กุ้งเป็นโตเป็นโตบักเอฟ เนื้อกุ้งขาวจั่ว อ่ะไปเบิ่งน้องปอยเฮาเฮ็ดหยังอยากหยังกินกัน ฟ้อนไปนำเฮ็ดไปนำ น้ำอันนี้ขอโปรโมทแน่หลังจากที่ไปส่ง ของให้อ้ายให้ทรายเพิ่นทางชลบุรีพี่น้องผมเจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำมาน้ำปูร้าตายหยัง
น้ำปูร้าบ้านย่าตาน้ำปูร้าน้ำปูร้าน้ำปูร้าต้มต้มต้มสุกหอมแซ่บนัว
อ่าฮะ
แซ่บขึ้นหนุ่มปอยอ่ะ
โอ้โห เป็นพรีเซนเตอร์ไหมเอาไหมเอาไหมสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วงานนี้
สปอนเซอร์ต้องเข้านะคะ แล้วบ่แซ่บซ้ำหนุ่มปอยบ่
โอเคไป บ่แสบซ้ำน้องปอยดอกเอ้า
สิบ่นัว
มันต้องบ่เข้มครับ
หนึ่ง
เอาลงไปแล้วพี่น้องผม
สอง
สอง
สาม
สามมีสูตรมาอยู่บ่นี่
สี่
เข้มกันแนวนี่
โอเค ชิมก่อนนะ
ยังไง แซ่บบ่ป้ามีว่าโอเคอยู่เด้
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ชิมอีกก่อนนะ
ใช้ได้ใช้ได้เลยนะ
ไม่เค็มเหรอวะ
น้ำปูรา
ไม่เค็มเหรอวะ
น้ำปูราจาก YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองบ้านย่าว่าซั่น มาเด้อมากินน้ำกัน
มามีหลังพักทำเปรนะจ๊ะ
เอามามาเอามาสิไปล้างให้ ขั้นตอนต่อไปคือหยังเหรอครับบักนาวบ่
จ้า
บักนาวพี่น้องผมน้ำไหลครับ
บีบเลมอนใส่ยั่ว
น้ำแกะ บีบเลมอนใส่ยั่วๆ จัดไปอีหยังอีกบุนี่พี่น้อง อันเว้าเพื่อนเย็นนี่เฮ็ดเป็นสูตรมั่วซั่วอีหลี
ๆเจเบิ่งแล้วว่าให้ปอเจ
อ่ะ
เลมอน
ไป
ภาษาสะกิดก็มานะจ๊ะ
ซอยผักพี่น้องซอยผักถ้าทาซอยผักก็กินขาดแล้วคือเย็นนี่สูตรนี่คือสูตรอยู่บ้านไปนี่ที่เด็ด
ว่าทางไว้เด้อขอ
ที่เด็ด
ท่านหน่อยกับ
ทาใส่
เออ
บาดมือเจ้าของ ถ้าเอาซอยผักนะว่ามันเต็มนะ
ทาซอยผักพี่น้อง เป็นแต่ไปอยู่น้ำเสียงอีสานได้อยู่เด้ อันช่วงคณะตลกไปอยู่น้ำพวกยายจืนนั่นไหม
โอ้ยไงไปเป็นหางเครื่องซะก็สิไปเป็นเหล็กตลกก็ได้
เอามันสิบ่ดังกว่ากันบ่คนก็สิบ่ชื่นชอบในภาพนั้นบ่เอาพี่น้องเป็นจังได ทุกอย่างใส่หมดแล้วบ่ครับ
ทำมาแล้วค่ะเหลือแต่ชิม
เหลือแต่ชิม ว้าวเอาจัดไป กับบ่ใส่กุ้งใส่ปูไปโลดจังซิมทีเดียว
อันนี้เขาสิใส่ถุงแล้วกันเอาเมียเหรอ เขาสิใส่ถุงให้
แม่นเอามาให้เฟรม
อืม
ลวก
ก่อนที่ ฝูงบินมันจะมา
โอ้บ่เปรี้ยวข้ออยู่บ่
อ๋อ เกือบเป็นว่านเลยเจ
จังไดต่อครับ จังไดต่อครับผม
เอาไปส่งคนเลเลย
8 นาทีผ่านไป8นาทีผ่านไปผู้ถอดหัวกุ้งบ่ทันมาอยู่พี่น้อง ล่างสาก เอา บ้ามีกับบ่ฮู้ว่าขั้นตอนมันเป็นจังไดเนี่ยนะเย็นนี้ก็เลย ต้องติดตามผักบ่ได้ ปูลาลงไปอีก ใส่กุ้งใส่อะไรลงไปน้ำก็ไหลเองดอก พี่น้อง จังไดครับ
น้ำตาลนิดนึงนิดนิดนึงเนาะ
มันเข้มสันตัวเราพี่น้อง
เอ้ยบ่เค็ม
โอเค เพี้ยนตัวบอกว่าให้ตำจังสันก็ตำไปให้
โอ้ยแซ่บ แซ่บ ด่า
อือหือ แซ่บแบบแซ่บดากเลย เดี๋ยวพอตอนแล้วเดี๋ยวบู๊ เออ สิเผ็ดไปใส่เอ้าจัดเฮ็ดจังไดบ้างโอ้ลงเอาไอ้นี่ลงแม่นบ่ครับ เอาพี่น้องผมเบิ่งขั้นตอนลอกสูตรน้องปอยไป ลอกสูตรน้องปอยไป
สูตรมั่วๆของน้องปอยแต่กะแซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่าว่าซั่นพี่น้องผม
คนสีงามเฮ็ดจังได๋ก็งามเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บ
ตำกินให้สายใจไปเลยบ่ครับไปกินไอ้ถุงละ80ถุงละ100ได้กุ้งบ่ถึงใจถูกต้องว่าน้องปอย
แม่นละจ้า
ก็น้องปอยก็เลยบอกว่าเออ
คืออย่าดูดปู
คืออยากดูดปู
ตอนแรกกินหมูกระทะเลย
เห็นด้วย
เออเออสิโทรบอกดอก
เอาคือบ่ลวกปู
เออใส่ไปแล้วครับผม
ลืมมันบ่ บ่ได้ลืม
อัน
ไม่ได้เรื่องครับปูดิบดำจังแซ่บ อุ้ยพี่น้อง
โอ้คือบ่ใส่ถาดผ้าเขา
ป๊าด
ยังกันเจ๊โคเล
บ่อยากปูกับกุ้งอีก
อุ้ย เป็นตาแซ่บแถว
อัน
ป๊าดพี่น้องผม
เจเจมาซิมเจเปียวซิม
โอ้ปล่อยคันบ่แซ่บนี่ป่วยเด้นี่ กุ้งเน้นๆพี่น้องปูเน้นๆ
ปูหมกแป้งใส่ตู้เย็นเด้อ
จ้า
จังเอา อ่ะไปน้องเปรี้ยวมานี่
ช่องฟิตพร้อม คงความสด
จานห้าถูก
มาแม่อีสานบ้านใครหน่วยมาซีมให้นะ ดึงหางเลย
เจ เร็วๆคนละตัว
สิซีมก่อน
ทิมน้ำบ่
เอาซิมตัวนี้เร็ว ส้น
โอ้ยคือตัวใหญ่แท้อันนี้
โอ้โหเสียงยำแตกขวกรถเอาจัดไปมันสีเฮีย
ปาด
โอ้เผ็ด
เอาลองมาลองเปรี้ยว
เออ
เอาจะได้ตัวแต่สู
แซ่บเวอร์
โอ้ยอย่าว่าจังสันจังสีสร้างเถอะเห็นว่าทายก็ให้กินน้ำแน่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออ
เขาว่าเสียบเกินปากบาดว่าสั่นพี่น้องผม
เด็ดมาก เด็ดจริง
ก็นี่เทใส่นี่เลยบอกว่าสีอันห้านี่ เทใส่นี่
เออเด็ด
บู
เออเอาลงมาละ
ปานแลนเหรียญในสวนบักพริกพี่น้องผม
แต่บ่พอ
เออยังจะถือนี่แล้ว
เอาไหมค่ะ ล่างก่อน
สุดยอดบ่พี่น้องเอ้ย
แม่บ่รับโทรศัพท์ นี่
เอาลงแล้วถ่ายเอาแล้ว
บอก
น้องปอยเตรียมตัวเหลือหยังครับคืนกินเลยได้บ่นั่น คืนกินเลยครับคืนกินเลย พี่น้องผม จวดไป พูน กินหอย แซ่บฟ้อนใส่พร้อม
ที่เด็ดอยู่นี่ติ้งไง
พี่น้อง
อ่ะติ้งไงเดี๋ยว
พี่น้องผม เต็มเต็ม
เจเจมา
เต็มเต็ม
คนเด็ก ต้องไว้ใจแล้วอย่าถาม คงบอกโตหรือโตเล่า
เป็นจังไดครับมาอีสานบ้านไข่หนุ่ยขึ้นมา
หัวกุ้งแบบ
ก็เขาจะกินเบิดก่อน
ผู้เงียบ
กุ้งแบบหวาน
น้องปอยแบบปอบลงอ่ะ
เอากรอบๆเลยได้เปรียวหัวกุ้งนะ เอาแบบ
รอให้อยู่โดนซะแล้ว
ยำในเบิร์ดหัวเลยอ่ะ
เขามาสิได้กินน้ำ เอาอีสานบ้านไข่หนุ่ยขึ้นมา
พี่สางขอถ่ายรูปได้บ่ค่ะ
ได้ครับ
อุ้ยแบบใน YouTube เอ้ยแบบในเฟซเลย
เห็นบ่ เบิดปะล่ะ
โอ้โห นี่สิ่งที่บ้ามีต้องการหอยตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง
เลิศบ่
เออคันมีหัวปลาไปแท้แบบอุ้ย
อืม
นี่ยายส่งไปว่าอยากกินแบบนี้
เต็มซ้อนอ้าเนี่ยหอยตัวใหญ่ๆพี่น้อง
บู
อ่ะอีสานบาขนุยอาเด้อ
โอ้ยค่ะ
อาค่ะ
อ่าค่ะมาซันอ่าค่ะ
อืม
เต็มโป่งแจ่มเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บค่ะ หวานอวบ
แซ่บ หวานอวบ บ่ต้องโฆษณายากเพราะว่า เขาโฆษณาเองแล้ว
น้ำมันข้นมันนัวเหมือนแต่มันจะไม่ออกรสหวานๆคืออันเจ๊ไปบุญเจ๊ไปทุน
นี่ป่ะ
มาแล้วพี่น้องไอ้แขกมาแล้ว
อ๋อก็สุกไวแท้
จังหวะ
ปลาร้าทอดหัวกุ้งเนาะ
เขาบอกว่าทอดโดนๆเอาไว้หั่นละมันนั่งกินก้อนก็ได้มันกรอบยำในบนหัวยังแซ่บ
ไหนเอาลองมึงจีล่ะ
ฮาน
ใส่แป้งเหรอ ก็บ่น่าจะใส่เขาสิซอยมัน
เอาบ่ใส่กับบ่ปุ๋ยอ่ะ
บ่ มาพี่น้องทอดหัวกุ้งบาดนี่ กินกับ เพิ่นกินเผ็ดบ่ได้พี่น้องผม ปากโปแสบปากโพง
ยังแดดไหม
อืม
เทียบความสวยแล้วเป็นจังไดพี่น้อง
ไม่เอาจานมาห้องไอ้เจ๊ อืม
ไปแล้ว
แค่ปากมันบ่
สู้น้องปอยบ่ได้เลย
อืมเจ๊ ตัวนี้มันได้
สีอันนี้ได้เหรอ สีงามครับ
หัวก็แซ่บเรียบร้อย กรอบ
ใช่ปะ
ดีอยู่ ไอ้เนี่ย
หากระดาษก่อน
ตีน
กระดาษอยู่ใต้หันนี่ดา อยู่ดากอะ กระดาษที่ชูอยู่หมองดาก เห็นปะ
โอ้โห โอ้โห คลิปล้านวิวพี่น้อง บ่อายปากเจ้าของ
เจโนค่ะ
เป็นหยังจังได้เจ็บปากเจ็บศพเดี๋ยวนี้
เป็นหอใน
กินเหล้าหลายบ่ครับ
บ่ กัดปากเจ้าของ
บอกแล้วลืมไปซื้อน้ำอันแนวแก้คาว
โซจูเหรอ ดีต่อใจได้พี่น้อง โซจูรสองุ่นเด้อแซ่บ
บ่ค่ะ รุ่นนี้เขาบ่กินโซจู
เหล้าขาว
แม่นครับ
ครับผม
มามื้อใด
นะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผม เหมือนเดิมคือเก่าจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ได้ลูกได้หลาน อันนี้ก็สิออกแนวทะลึ่งตึงตังแน่นี่ สวยงามแนวทะลึ่งตึงตัง สู่ทุกงาน อันนี้นี่ออกแนวขี้แบะตาฮักขี้ย้าน กะเลือกเอาเบิ่งเอาพี่น้องผม สองสาวข้านตามกันมาเลย กินโชว์พี่น้องแซ่บๆ จัดไปจวดจวด มักสไตล์ใด โสด โสด ติดต่อมาทางบ่าวมีพี่น้องผม
โทรตลอดกาลพี่น้อง
ติดต่อมาทางบ่าวมีจัดให้ ขอเบอร์โทรได้ ที่อยู่ได้ ชวนไปกินข้าวได้ ได้ทุกอย่าง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ